สวัสดีครับ True Vision เสนอการถ่ายทอดสดฟุตบอลไทยลีก 1 2024-2025 นะครับ ชมเกมคู่สุดท้ายประจำวันเสาร์ที่สนามดราก้อนโซลาปาร์คครับ ราชบุรีรับการมาเยือนของระยอง คุณสุรเดชมั่นวิมลผมฤทธิกรการเวกทำหน้าที่บรรยายครับครั้งหนึ่งในฐานะ โค้ชชั่วคราว
นับไม่ถูกแล้วว่ารอบที่เท่าไหร่ด้วย
ผู้ตัดสินนพเดชเมืองงามเป่าเริ่มเกมนะครับ ราชบุรีในชุดเสื้อสีส้มก็เป็นฝ่ายเคลูกเริ่มเล่น เสียธนากะคืนหลังแล้วศิวกรครับให้มาทางขวาเคอแรนเปิดเข้ามาแล้วจะโหม่งลูกนี้มา โอ้ยังโดนประกบอยู่นะครับบ้านราชบุรีครับ หยอดเข้าไปในเขตโทษใหม่ครับจากอภิสิทธิ์โหม่งเข้ามาแล้วลูกนี้ชาร์จเป็นประตูขึ้นนำเลยครับ โอ้โหแล้วเอาจนได้นะครับทางเกล็กมองเดแปรครับทำประตูให้ราชบุรีนำแล้วหรือว่าแหมกล้องจับมา
โอ้โห
น่าจะเป็นเดแปรนะครับ
นี่นะครับเป็นสัญญาณเตือนหลายรอบแล้วนะครับจังหวะบอลที่คอสเข้าไปในกรอบครับของฝั่ง ราชบุรีครับมีเวลาเยอะเลยครับในการเล็งไว้ตรงนี้ของทางอภิสิทธิ์ครับ โอ้จังหวะโฉบมง <laughs> โฉบมงก่อนจักรพันธ์นะครับ คนที่มงตั้งเข้าไปครับเป็นกาเบี้ยวนะครับนี่ครับ แล้วโอ้โหนี่แปลเวลาครบแล้วครับ เกมไทยลีกที่ดราก้อนโซลาร์พาร์คใน45 นาทีแรกครับเกมมองเดือแปรครับทำประตูให้กับราชบุรี ออกนำทางด้านของระยองอยู่1
วางออกทางซ้ายครับ บอลจากกฤษณนนท์ครับมาที่อภิสิทธิ์ เจอวสุศิวกิจ ทำชิ่งกันมาได้หลุดมาถึงเส้นหลังแล้วเปิดกลับมาเดแปมาโดนสกัดไว้ก่อนนะครับ ยังเคลียร์ไม่พ้นอีก บอลคืนหลังมาครับเอกชัย ยิงด้วยขวาลูกนี้โอ้โห ข้ามคานครับมาใกล้เคียงเหมือนกัน
โอ้โห ครึ่งแรกนี้ได้กดไป2ทีนะครับ
ครับโดนฉกไปเลย มาราดไปแล้วครับ ติดเครื่องแล้วโอ้ได้ฟาวล์ต่อหน้าต่อตาผู้ตัดสินนะครับ กนกพลรับใบเหลือง
เป็นมิติใหม่ไทยลีกเนี่ยนะฮะได้เห็นกันจากจอด้วย <laughs> นะครับ ไม่รอดครับ
เรียบร้อยเลยครับโดนไล่ออกครับกนกพลสำรองที่ลงมาครับ
จริงๆนี่ก็ลงมาแล้วขับเคลื่อนตรงกลางได้ดีมากเลยนะครับตัดกลับมา
ยังไงครับ
บอลเข้าไปในตะข่ายไปแล้วครับโอ
อ้าว เป็นประตูข้องราชบุรีไปเลยไปกลับ เดี๋ยวต้องดูภาพช้าแหละครับ โอ้ ตีเสมอไม่ได้แล้วมาเสียลูกสองนี่จบเลยนะครับ
นี่นี่จากบอลที่สวนกลับมาครับ โอ้ขึ้นมานี่4-4เลยนะครับ ตัดแล้วยิงโอ้โหสวยงามมากครับ
โอ้โห
สวยงามมาก
สัมผัสแรกเลยป่ะ
โอ้โหยิงสวยมากครับ
ครับ
โอ้โหนี่
ครบแล้วครับ6นาที คืนหลังมาดีกว่า แล้วก็เป็นเสียงนกหวีดยาวครับ เกมจบครับราชบุรีเอาชนะระยองไป2-0
ได้ประตู2ประตูจากเอมังเดอแปรครับนาที13และตัวสำรองครับอย่างโชติพัฒน์พุ่มแก้วครับในนาที90ก็ทำให้ฝั่งของราชบุรีครับ ผ่านนัดที่9เขาเก็บคะแนนเป็น12คะแนนนะครับ แล้วก็ยืนหยัดสถิติไม่แพ้ในบ้าน5เกมติดต่อกัน